สวัสดีค่ะสำหรับลายนี้จบงานยังไงนะคะ ใบนี้จะก้นจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะความสูงที่อยากได้คือประมาณเก้านิ้วใบนี้เป็นขนาด M นะคะขนาด M ถักยังไงนะคะในลายนี้นะ ขนาด M ถักตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วเราจะต่อลาย เราจะเริ่มแถวที่หนึ่งใหม่นะคะ โดยที่เราจะเอาลายข้างล่างมาปิดท้ายลายข้างบนนะให้ได้ความสูงที่สูงขึ้น เพราะว่าเราจะทำความสูงอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ส่วนขนาด S เจ็ดนิ้ว แปดนิ้วนะคะ ใช้เต็มแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ถักแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สามสิบเอ็ดได้เลย ถ้ายังไม่พอสามารถใช้ลายเพิ่มขึ้นไปในขอบด้านบนอีก หรือว่าจะถักสีล้วนๆเพื่อปิดลายก็ได้อีกสัก สี่ห้า แถวได้นะคะ ที่ต่อลายนะคะ ช่วงที่เราเริ่มต่อลายนะนะคะ ตรงนี้นะคะแถวตรงนี้เป็นแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วเราจะเริ่มถักแถวที่หนึ่งใหม่นะคะ เราจะถักเต็มดอกเลยเนาะ ให้ได้เต็มดอกด้านล่างเลยนะคะ ให้เต็มลายเลย อ่า เราก็จะได้ความสูงที่เราต้องการนะคะสำหรับใครที่สนใจลายนี้นะคะ อยากสั่งจองเป็นชุดเซตนะคะ สามารถทัก inbox ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แพทเทิร์นคำนวณให้ทุกขนาดเลยนะคะ S M L X L
สะดวกสบายพร้อมถักได้ทันทีเลยนะคะ